ท่านพระอรรถกถาจารย์ก็กล่าวว่าบัดนี้เราจะประกาศธรรมดาทั่วไปของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีสามสิบถ้วนคือหนึ่ง พระโพธิสัตว์ผู้มีภพสุดท้ายมีสัมปชัญญะรู้ตัว มีสัมปชัญญะรู้ตัว ลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา สอง พระโพธิสัตว์นั่งขัดสมาธิในพระครรภ์ของพระมารดาหันพระพักตร์ออกไปภายนอก สาม พระมารดาของพระโพธิสัตว์ยืนประสูติ สี่ พระโพธิสัตว์ออกจากพระครรภ์พระมารดาในป่าเท่านั้น ห้า พระโพธิสัตว์วางพระบาทลงบนแผ่นทอง หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือย่างพระบาทเจ็ดเก้า เสด็จไปตรวจดูสี่ทิศแล้วเปล่งสีหนาทนะครับห้าข้อนี้ก็เกี่ยวกับการประสูติของพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์นะหลายท่านก็อาจจะเคยได้ยิน ได้ศึกษาในพุทธประวัติก็จะได้ยินเรื่องเหล่านี้บางท่านก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรไหมอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อสงสัยของคนปุถุชนธรรมดาทั่วไปที่ยังมีกิเลสวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วคงจะไม่มีนะเพื่อตัดความสงสัยอย่างนี้พวกเราก็ต้องศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้นตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสหนึ่งก็คือเราได้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราเท่านั้นเพราะว่าท่านได้บำเพ็ญบารมีมานะก็เริ่มต้นตั้งแต่ มีสติสัมปชัญญะลงสู่พระครรภ์แม้แต่ตอน มาปฏิสนธิในพระครรภ์นี้ก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ใน ครรภ์มารดาก็นั่งขัดสมาธินะไม่ต้องหันหัวกลับไปกลับมาตามธาตุลมนะ เวลาคลอดก็ มารดาของพระโพธิสัตว์ก็ยืนนะออกจากพระครรภ์ของมารดาในป่า แล้วก็ พระองค์เมื่อ ประสูติ ก็วางพระบาทบนแผ่นทองหันพระพักตร์ไปด้านทิศเหนือย่างพระบาทเจ็ดเก้าเนี่ยก็อย่างที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือเมื่อประสูติปุ๊บก็เดินเจ็ดเก้าอย่างที่พวกเราได้ยินนี่เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้านะธรรมดาของพระโพธิสัตว์นะครับก็ ตรวจดูสี่ทิศแล้วมองดูแล้วตรวจสอบดูไม่มีใครที่เสมอพระองค์ด้วยคุณธรรม พระองค์ก็ทรงเปล่งสีหนาทในระหว่างนั้นก็มีทั้งเทพทั้งพรหมมาดูแลมาอารักขานะพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นกุมารเล็กๆเนี่ยพระองค์ก็ มีความสามารถในการมองเห็น เทวดาและพรหมเหล่านั้นรวมทั้งรู้คุณธรรมของท่านเหล่านั้นว่า สู้พระองค์ไม่ได้เรียกว่าพระองค์ใหญ่ที่สุดในด้านคุณธรรมพระองค์จึงบรรลือสีหนาทหรือว่าเปล่งสีหนาทคือ การเปล่งวาจาที่ ไม่เกรงกลัวใครไม่ต้องกลัวใครว่าต่อไปเพราะว่าเปล่งตามที่เป็นจริงตามสัจธรรมนะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินบาลีมาแล้วก็คือคำว่าอัคโคหมัสมิโลกัสสะอย่างนี้เป็นต้นแปลว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกโลกก็คือทั้งสามโลกเลย ทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกนะในที่นั้นก็มีทั้งเทพทั้งพรหมทั้งมนุษย์อยู่ด้วยพระองค์ก็ว่าพระองค์นี้เป็นผู้เลิศที่สุดคำว่าเลิศที่สุดนี้คือคุณธรรมสูงที่สุดนะพระโพธิสัตว์เนี่ยมีคุณธรรมสูงกว่าเทวดาอีกสูงกว่าพรหมอีกนะไม่ต้องพูดถึงพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าก็เหนือกว่าพระโพธิสัตว์ไปอีกนี่ก็เรียกว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยคุณธรรมนะครับ นี้ก็ห้าข้อนะครับ ต่อไปข้อที่หก พระโพธิสัตว์พอพระโอรสประสูติก็ทรงเห็นนิมิตสี่แล้วทรงออกมหาภิเนษกรม เจ็ดพระมหาสัตว์ทรงถือผ้าธงชัยของพระอรหันต์บวชบำเพ็ญเพียรกำหนดอย่างต่ำสุดเจ็ดวันอันนี้ก็กล่าวถึงการออกบวชของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะจะต้องเห็นนิมิตสี่อย่างก็คือเห็นคนแก่คนเจ็บป่วยคนตายแล้วก็เห็นสมณะอันนี้ก็คือนิมิตซึ่งเทวดานั้นก็ปลอมหรือว่าแปลงมาให้พระโพธิสัตว์นั้นได้เห็นอย่างนี้นะครับพระโพธิสัตว์ท่านก็ จะออกบวชเพราะเห็นนิมิตสี่ประการนี้นะครับแล้วท่านก็ ถือผ้าธงชัยของพระอรหันต์ก็คือผ้ากาสาวะย้อมด้วยน้ำฝาดบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียรกำหนดอย่างต่ำสุดเจ็ดวันส่วนพระพุทธเจ้าของเราก็บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่หกปีนะฮะถ้าโดยทั่วไปก็คือพระพุทธเจ้าทุกองค์นี้จะต้องมีการ บำเพ็ญเพียรอย่างน้อยก็เจ็ดวันพระพุทธเจ้าของเราก็หกปีนะครับอย่างนี้ ต่อไปข้อที่แปดเสวยข้าวมธุปายาสในวันที่ทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณ เก้าประทับนั่งเหนือสันถัตหญ้าบรรลุพระ สัพพัญญุตญาณสิบทรงบริกรรมอานาปานสติ กรรมฐานสิบเอ็ดทรงกำจัดกองกำลังของมารสิบสองที่โพธิบัลลังก์นั่นเองทรงได้คุณมีอสาธารณญาณมีวิชาสามเป็นต้นนะอันนี้ก็กล่าวถึงตอนบรรลุนะครับก่อนจะบรรลุก็จะเสวยข้าวมธุปายาสนะข้าวมธุปายาสนี้ก็จะหล่อเลี้ยงพระวรกายให้ยับยั้งอยู่ได้เจ็ดสัปดาห์ก็คือสี่สิบเก้าวัน ฉะนั้นท่านก็เลยมีเรื่องว่าปั้นเป็นสี่สิบเก้าก้อนอะไรอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าเมื่อพระพุทธเจ้าของเราได้บรรลุแล้ว ก็จะนั่งเสวยวิมุตติสุขยืนเสวยวิมุตติสุขแล้วก็ อยู่เสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดสัปดาห์ก็คือสี่สิบเก้าวันนะร่างกายก็จะอยู่ได้ด้วยข้าวมัทุปายาสนั้นนั่นแหละ ทีนี้ข้าวมัทุปายาสนั้นทำไมจึงทรงอานุภาพทรงโอชาอยู่นานแท้บางท่านอาจจะสงสัยถ้าเป็นข้าวมนุษย์ธรรมดาก็คงอยู่ไม่ได้ถึงสี่สิบเก้าวันแต่นี้ก็เนื่องจากว่าข้าวมัทุปายาสนั้นเป็นข้าวมนุษย์ก็จริงแต่ว่าพวกเทพทั้งหลายก็ใส่โอชาของเทวดาโอชาทิพย์ลงไปด้วยก็มี ความสามารถในการ หล่อเลี้ยงหรือว่าดูแลรักษาร่างกายให้อยู่ได้ เจ็ดสัปดาห์นี่อย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้านะอันนี้ฉะนั้น ข้าวมัทุปายาสที่นางสุชาดาถวายนี่ก็เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งที่มีผลมากมีอานิสงส์มากนะคู่กับ ที่นายจุนทะถวายในวันปรินิพพานนะถ้าข้าวมัทุปายาสนี้ก็ทำให้กิเลสปรินิพพาน นะนายจุนทะถวายสูกระมัทวะก็ทำให้ขันธปรินิพพานก็มีผลมากอานิสงส์มากเท่าเทียมกันสองมื้อนี้นะมื้ออื่นไม่อาจที่จะเท่าเทียมได้ขนาดนี้ เพราะว่าพวกเทพทั้งหลายต่างก็อยากได้บุญเหมือนๆกับคนเขาก็ใส่ โอชาเข้ามาอย่างนี้นะครับ นะก็ ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสองนี้ก็เกี่ยวกับตอนบรรลุนะครับนะก็พระองค์ก็ประทับนั่งบน หญ้าแล้วก็บรรลุส่วนกรรมฐานที่พระองค์บริกรรมหรือใช้ก็คือกรรมฐานอานาปานสติกรรมฐานดูลมหายใจเข้าหายใจออกให้ได้ฌานสี่เป็นบาทฐานและพระองค์ก็ เจริญปัญญานะสามารถที่จะได้วิชาสามใน ยามต้นก็ได้ ปุเพนิวาสานุสติญาณยามกลางก็ได้จุตูปบาตญาณและยามสุดท้ายก็ พิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะตอนรุ่งเช้าก็ได้บรรลุธรรมนะก็อาศัยบริกรรมก็คืออาศัยกรรมฐานอานาปานสติกรรมฐานนี้ทำให้ได้ฌานสี่ กรรมฐานอานาปานสติก็เลยเป็นกรรมฐานชั้นยอดชั้นเลิศเป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าใช้สอยมาตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นกรรมฐานที่พระองค์ทรงเคยได้มีประสบการณ์เข้าถึงฌานตั้งแต่เป็นกุมารเป็นโอรสตัวเล็กๆนะก็เรียกว่าคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้านะครับเป็นกรรมฐานที่พระองค์ทรงใช้สอยประจำนะครับเมื่อพระองค์บรรลุที่โพธิบัลลังก์นั่นแหละ นะ ญาณต่างๆก็มารวมพอได้อรหัตมรรคญาณบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้วญาณต่างๆอสาธารณญาณต่างๆอสาธารณญาณก็มีหกแล้วก็วิชาต่างๆคุณต่างๆทั้งหมดที่เราจะได้เรียนในโอกาสต่อไปมีบทว่าอรหังเป็นต้น ก็จะมารวม ที่พระพุทธเจ้าทุกประการ อย่างนี้ก็ มีกล่าวถึงตอนบรรลุมาถึงข้อที่สิบสองและท่านพระอรรถกถาจารย์รวบรวมไว้นะครับ ต่อไปข้อที่สิบสาม ทรงยับยั้งใกล้โพธิพฤกษ์เจ็ดสัปดาห์สิบสี่ ท้าวมหาพรหมทูลอาราธนาเพื่อให้ทรงแสดงธรรม สิบห้าทรงประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันอันนี้ก็เป็นธรรมดาก็คือเมื่อได้บรรลุแล้วพระองค์ก็อยู่เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์นะอันนี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เมื่อบรรลุสิ่งยิ่งใหญ่ถึง ความหลุดพ้นแล้วก็อยู่เสวยวิมุตติสุขนะแล้วก็จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือก่อนจะประกาศ พระธรรมเทศนาก่อนจะแสดงธรรมก็จะมี ท้าวมหาพรหมเนี่ยมาอาราธนาเพราะมหาพรหมเนี่ยก็คือพรหม ที่เขาถือกันว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่เก่งหรือว่ามีอำนาจที่สุดในโลกอันนี้พูดแบบคนทั่วไปนะ ในเมื่อระดับ สุดยอดหรือว่าระดับพรหมซึ่งชาวโลกนับถือยังขอให้พระพุทธเจ้าเปิดประตูอมตะยังมาขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมยังมาขอฟังธรรมนี่ก็จะทำให้คนชาวโลกนี้ ฉุกคิดได้แล้วก็มีความเลื่อมใสมีความเคารพในธรรมอยากจะฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าประกาศเพราะขนาดพรหมที่คนทั้งหลายต่างก็ก้มหัวให้นะ ก็ก็ยังต้องขอฟังธรรมประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นลักษณะธรรมดาของพระพุทธเจ้าต้องมีผู้อาราธนาก่อนและเมื่อประกาศพระธรรมจักรก็ประกาศที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเป็นการประกาศโครงสร้างหลักของพระศาสนาก็คือมรรคหนทางคืออะไรและต้องรู้อะไร มรรคก็คือมรรคมีองค์แปด มัชฌิมาปฏิปทา ต้องรู้อะไรต้องรู้สัจจะสี่นี่คือหลักของธรรมจักรก็จะประกาศที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ ข้อที่สิบหกในวันเพ็ญเดือนสามทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงในที่ประชุมสาวกประกอบด้วยองค์สี่ สิบเจ็ดประทับอยู่ประจำที่พระวิหารเชตวัน สิบแปดทรงทำยมกะปาฏิหาริย์ใกล้ประตูเมืองสาวัตถีสิบเก้าทรงแสดงพระอภิธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยี่สิบเสด็จลงจากเทวโลกใกล้ประตูเมือง สังกัสสะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายท่านที่ศึกษาพุทธประวัติคงจะได้ยิน บ่อยๆนะสิ่งเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าเราจึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจึงต้องไปที่นั่นที่อื่นไม่ได้หรืออย่างนี้ก็หมายถึงเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดทรงเข้าผลสมาบัติหรือว่าพละสมาบัติต่อเนื่องกัน ยี่สิบสองทรงตรวจดูเวนยชนสองวาระอันนี้ก็เป็น ธรรมดาพื้นฐานของพระพุทธเจ้าในแง่ลักษณะความเป็นอยู่ของพระองค์ก็คือพระองค์ทรงเข้า พละสมาบัติพละสมาบัติก็คืออยู่โดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ไม่เกี่ยวเนื่องกับสังขารขันธ์ห้าเอาจิตไปหน่วงนิพพานพระนิพพานมาเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้าทรงเข้าพละสมาบัติต่อเนื่องกันอยู่เสมอ นะที่พระองค์ มามีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์มาแสดงพระธรรมเทศนานี้คือมาทำหน้าที่เฉยๆแต่ถ้าตอนใดไม่ทำหน้าที่ไม่ได้แสดงธรรมไม่ได้ตอบปัญหาพระองค์ก็มีนิพพานเป็นอารมณ์หน่วงนิพพานออกมาเป็นอารมณ์ นะถ้ามีกิจหน้าที่อะไรต่างๆพระองค์ก็ออกมาแล้วก็แสดงธรรม แสดงธรรมจบแล้วหมดหน้าที่แล้วญาติโยมอนุโมทนาพระองค์ก็ไม่ได้อยู่รับฟังคำอนุโมทนาก็มีนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยเรียกว่าต่อเนื่องกันส่วนการมาแสดงธรรมมาตอบปัญหากับคนนั้นคนนี้แค่มาทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองนะมารับไทยธรรมต่างๆ ก็เรียกว่าใจไม่ได้อยู่กับไทยธรรมเลยก็รับเพื่อประโยชน์ของผู้ให้โดยเฉพาะนะส่วนพอรับเสร็จแล้วพระองค์ก็ญาติโยมเขาอนุโมทนาสาธุการกันอยู่พระองค์ก็อยู่กับนิพพานไปอย่างนี้ทำนองนี้ก็เรียกว่า พระองค์นั้นเข้าพละสมาบัตินั้นต่อเนื่องทั้งพระชนชีพอยู่และทรงตรวจดูเวนยชนสองวาระก็คือตอนเช้า กับตอน รุ่งนะตอนเช้าเช้าตอนที่ออกไปบิณฑบาตตอนปุเรภัตเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปบิณฑบาตดูว่าอ้าวจะมีใครที่พอที่จะ โปรดได้บ้างตามความเหมาะสมนะแล้วก็ช่วงปัจฉิมยามของราตรีพระองค์ก็จะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้ ข้อที่ยี่สิบสาม เมื่อเรื่องเกิดขึ้นจึงทรงบัญญัติสิกขาบทยี่สิบสี่เมื่อเหตุต้นเรื่องเกิดขึ้นจึงตรัสชาดกยี่สิบห้าตรัสพุทธวงศ์ในสมาคมพระประยุรญาติยี่สิบหกทรงธรรมปฏิสันถานกับภิกษุอาคันตุกะยี่สิบเจ็ดพวกภิกษุจำพรรษาแล้วถูกนิมนต์ไม่ทูลบอกลาก่อนไปไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการบัญญัติวินัยการแสดงธรรมแล้วก็การ พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือแสดงเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับภิกษุด้วยอะไรด้วยเริ่มต้นตั้งแต่การบัญญัติพระวินัยนี้พระวินัยบัญญัติจะไม่มีการบัญญัติขึ้นมาก่อนฉะนั้นในต้นพุทธกาลจะไม่มีสิกขาบทเลยเพราะว่าผู้ที่เข้ามาบวชล้วนเป็นพระอริยะทั้งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีสิกขาบทใดๆต่อมาก็มีผู้ที่เป็นปุถุชนเข้ามาบวชบ้างอะไรบ้าง ก็มีผู้ทำผิดก็ค่อยๆบัญญัติเพิ่มขึ้นมาตามลำดับไปเรื่อยๆกว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นี้ก็ใช้เวลานานทีเดียวอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ต้องเกิดเรื่องขึ้นมาก่อนจึงบัญญัติสิกขาบทนี่ก็เป็นลักษณะธรรมดาของพระพุทธเจ้ามีเหตุต้นเรื่องมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้พระองค์ต้องการสอนภิกษุรูปนั้นรูปนี้พระองค์ก็จะตรัสชาดกขึ้นมาว่าขนาดในชาดกนะยังไม่มีพระพุทธเจ้านะขนาดเป็นแค่โพธิสัตว์เขายัง เก่งขนาดนี้เขายังอดทนกว่านี้เขายังรู้จักปล่อยวางกว่านี้อันนี้ขนาดนี้มีพระพุทธเจ้าแล้ว ทำไมยังเป็นอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยก็ เรียกว่า มีเหตุต้นเรื่องขึ้นก่อนจึงตรัสชาดกนะและพุทธวงศ์พระองค์ก็ตรัสในสมาคมพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสพระองค์ก็จะ ทำปฏิสันถานกับภิกษุอาคันตุกะแล้วก็สำหรับเมื่ออยู่จำพรรษาแล้วถ้าหากว่ามีทายกทายิกานิมนต์นะนิมนต์นิมนต์พระพุทธเจ้าให้เข้าจำพรรษานิมนต์ภิกษุให้เข้าจำพรรษาเมื่อออกพรรษาแล้วต้องให้ภิกษุไปบอกลาผู้ที่เขานิมนต์ก่อนหรือพระพุทธเจ้าเองถ้ามีคนนิมนต์ว่าขอพระองค์โปรดมาจำพรรษาเมืองนี้เมืองนี้เมื่อออกพรรษาแล้วพระองค์ต้องไปบอกลาญาติโยมคนนั้นก่อนไปขออนุญาตเขาก่อนจึงจะไปได้ถ้าไม่บอกลาก่อนพระองค์ก็จะยังไม่ไปต้องรอบอกลา ให้ถูกต้องก่อนอันนี้ก็เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้านะอย่างนี้ ต่อไปข้อยี่สิบแปดทรงทำปุเรภัตกิจปัจฉาภัตกิจ กิจในปฐมยามกิจในมัชฌิมยามและกิจในปัจฉิมยามทุกวัน อันนี้ก็กิจห้าอย่างของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทำเป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวัน ก็มีปรากฏอยู่ในพระสูตรนั้นบ้างพระสูตรนี้บ้างเยอะแยะท่านพระอรรถกถาจารย์ท่านก็เอามารวบรวมนะซึ่งในกิจต่างๆก็มีรายละเอียดหลากหลายแต่หลักๆนี้กิจในปุเรภัตปุเรภัตก็คือช่วงเช้าหลังจากตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาก่อนที่จะไปบิณฑบาตเนี่ยมีกิจอะไรบ้างในตอนก่อนจะบิณฑบาตและระหว่างบิณฑบาตก็เรียกว่ากิจในปุเรภัตในช่วงเช้านั่นเองช่วงเช้าขึ้นมาพระองค์ก็ทำกิจต่างๆเช่น ล้างหน้าสงพระพักตร์หรือว่าอะไรต่างๆที่พระองค์ทำทุกสิ่งทุกประการนี้ก็เพื่อเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่ภิกษุผู้อุปถากที่เอาน้ำมาให้เขาจะได้บุญเยอะๆบ้างอะไรบ้างนะ แล้วพระองค์ก็ออกไปบิณฑบาตไปรับภัตตาหารต่างๆเนี่ยก็เป็นกิจกิจเหล่านี้ก็เพื่อโปรดสัตว์นั่นเองโปรดสัตว์ก็หมายถึงว่า ชนทั้งหลายเห็นพระพุทธเจ้าจะได้มีความเลื่อมใสบางคนยังไม่มีอาหารจะใส่อย่างน้อยก็ได้กราบได้ไหว้ก็เกิดบุญไปสวรรค์ก็ได้บางท่านมองด้วยสายตาที่เลื่อมใสก็ไปสวรรค์ได้บางท่านได้ถวายอาหารได้อะไรต่างๆก็เรียกว่า ได้บุญเยอะนะโปรดสัตว์นั่นเองพูดภาษาเราทีนี้ในระหว่างที่เดินบิณฑบาตนั้นถ้าหากว่ามีบุคคลคนใดที่มีจริตหรืออัธยาศัยหรือมี ธรรมะพอที่จะได้ฟังธรรมะในระหว่างนั้นพระองค์ก็จะแสดงอนุโมทนากถาให้เหมาะกับจริตของคนนั้นๆตามที่พระองค์ได้ทรงทราบไว้ด้วยญาณคนเหล่านั้นก็จะบรรลุไปสองคนบ้างสามคนบ้างนะฉะนั้นการไปบิณฑบาตของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ดูเรื่องเหล่านี้เป็นหลักว่าพระองค์จะโปรดใครในวันนี้ คนที่จะโปรดหลักๆก็คือต้องการให้เป็นพระอริยะนั่นแหละก็จะไปบิณฑบาตทางนั้นๆนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ซึ่งกว่าจะถึงคนนั้นได้บรรลุก็ระหว่างหนทางก็มีทั้งคนได้กราบได้ไหว้มีทั้งคนได้ใส่บาตรต่างๆก็เยอะอยู่นี่ก็เป็นปุเรภัตกิจนะต่อมาปัจฉาภัตกิจเมื่อพระองค์ได้ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็มาที่ ธรรมศาลาซึ่งในวัดวัดหนึ่งก็จะมีธรรมศาลาเป็นที่รวมของพระหลังจากที่พระได้เข้าไปในบ้านบิณฑบาต และฉันเรียบร้อยแล้วก็จะพากันออกมา กลับมาที่วัดเมื่อกลับมาที่วัดแล้วก็จะมี การไปล้อมวงกันอยู่ที่ ศาลาที่รวมพระ ที่ใดที่หนึ่งนะพระพุทธเจ้าก็จะ ไปนั่งแล้วก็สั่งสอนภิกษุทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายจง รีบทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทสอนเรื่องความเกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นของยากการได้บรรพชาอุปสมบทนี้เป็นของยากการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้านี้เป็นของยากการได้ฟังพระธรรมเทศนาต่างๆนี้ เป็นของยากนะแล้วก็บอกให้ภิกษุทั้งหลายนั้น ได้รีบปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทอันนี้เป็นปัจฉาภัตกิจนะเรียกว่าแสดงมุ่งต่อกลุ่มภิกษุเป็นหลักเลยทีเดียวนะภิกษุก็จะมีช่วงแรกก็ต้องไปบิณฑบาตทำกิจส่วนตัวอย่างนั้นอย่างนี้หลังจากเสร็จกิจส่วนตัวหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ต้อง มาที่ศาลาพระพุทธเจ้าก็ ทำปัจฉาภัตกิจคือสั่งสอนพระโดยเฉพาะพูดกระตุ้นพระกระตุ้นเตือนจิตใจพระนะอย่างนี้ก็คือช่วง บ่ายๆไปจนถึงช่วงเย็นๆเรียกว่าช่วงปัจฉาภัตนะช่วงหลังภัตนั่นเองนี่แสดงแก่พระเป็นหลักนะอย่างนี้ ในช่วงเย็นอาจจะมีสอนญาติโยมบ้างตามสมควรไป ต่อไปกิจในปฐมยามนะหลังจากช่วงบ่ายพระองค์แสดงธรรมแก่พระแล้วแล้วก็ส่งพระไปปฏิบัติไป ฝึกปฏิบัติตามต้นไม้นั้นต้นไม้นี้นะโน่นโคนไม้โน่นเรือนว่างส่งไปปฏิบัติแล้วพระองค์ก็ทำกิจในปฐมยามอันนี้ก็ เริ่มต้นตั้งแต่หากพระองค์ประสงค์ที่จะสงน้ำอะไรต่างๆพระองค์ก็สงน้ำนะสงน้ำให้ ร่างกายได้ สดชื่นพักผ่อน ตามสมควรแล้วก็หาก ภิกษุที่ ต้องการถามปัญหานะหรือว่ามาทำวัดกับพระพุทธเจ้ามาบีบมานวดนะภิกษุที่ต้องการถามกรรมฐานมีปัญหาเกี่ยวกับข้อปฏิบัติใดๆก็จะมาในช่วงปฐมยามนะช่วงปฐมยามเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าอยู่เงียบๆมีภิกษุอุปัฏฐากมาบีบมานวดภิกษุรูปใดที่ เป็นอาทุคันตุกะมาจากที่ไกลหรือว่าปฏิบัติแล้วมีปัญหาในช่วงบ่ายพระองค์ก็สอนไปแล้วแต่ว่าไปปฏิบัติแล้วมีปัญหานั่นปัญหานี่ ก็เข้ามาสอบถามปัญหาต่างๆนะพระองค์ก็ ตอบปัญหาให้ภิกษุเหล่านั้นคลายสงสัยให้กรรมฐานที่เหมาะสมไปอันนี้เป็น กิจในปฐมยามต่อมามัชฌิมยามมัชฌิมยามก็หลังจากประมาณสี่ทุ่มไปเรียบร้อยแล้วจนถึงตีสองอันนี้เมื่อภิกษุทั้งหลายกลับไปแล้วก็เป็น กิจที่พระองค์ทำแก่พวกเทวดาพวกพรหมทั้งหลายที่มาขอฟังธรรมต่างๆมาจากที่นั่นบ้างที่นี่บ้างเพราะเทพก็มีหลายชั้นเหลือเกินก็ชั้นนั้นมาบ้างชั้นนี้มาบ้างนะพระองค์ก็แสดงธรรมแก่พวกเทวดานะ ส่วนกิจในปัจฉิมยามในปัจฉิมยามพระองค์ก็หลังจากเทวดากลับไปเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ทรงเดินจงกรมเล็กน้อยเพื่อให้คลายเมื่อยจากการประทับนั่งนะแล้วก็ทรงสำเร็จสีหไสยาสน์ด้วยสติสัมปชัญญะกำหนดเวลาที่จะลุกขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นก่อนที่จะรุ่งสางก็คือช่วงท้ายของปัจฉิมยามพระองค์ก็จะมานั่งตรวจดูโลกทั้งหมดว่ามีคนไหนเข้าไปในข่ายของพระญาณบ้างอันนี้ก็เป็นกิจในปัจฉิมยามนะ สรุปแล้วกิจต่างๆที่พระองค์ทรงกระทำนี้ก็เป็นกิจที่เพื่อประโยชน์ต่อ หมู่สัตว์โดยเฉพาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยเป็นหลักเลยทีเดียวนะและ บางช่วงเช่นช่วงปัจฉาภัตนี่เน้นพระโดยเฉพาะเนี่ยเน้นพระมาแล้วก็สอนพระเพราะว่าพระนี่เรียกว่าบวชมาถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ดูแลประคบประหงมเป็นพิเศษต้องการให้บรรลุถึงอรหันต์กันเลยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่คือข้อที่ยี่สิบแปดพูดแบบย่อๆนะครับอันนี้ก็เป็นกิจของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำทุกวัน ทั้งปุเรภัตกิจปัจฉาภัตกิจกิจในปฐมยามมัชฌิมยามและก็ปัจฉิมยาม นะ ต่อไปข้อยี่สิบเก้าและสามสิบก็เป็นตอนปรินิพพานก็คือข้อยี่สิบเก้าเสวยรสมังสะในวันปรินิพพานก็คือสูกะระมัทวะเป็นเนื้อนะเว้นรสเนื้อไม่ใช่สิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะว่าคนรุ่นหลังอาจจะตีความไปเป็นเห็ดบ้างเป็น อะไรเป็นมีพิษบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปแต่ว่าถ้าตามหลักที่ท่านแสดงไว้ก็คือเป็นรสมังสะก็คือรสเนื้อก็คือเนื้อหมูนั่นแหละเนื้อหมูที่อ่อนๆนุ่มๆใน ที่เขาขายในท้องตลาดนั่นเองพระองค์เสวยแล้วก็ รสนี้หรือว่าเนื้อนี้ตอนทำอาหารพวกเทพทั้งหลายก็ใส่โอชาลงไปมากทีเดียวนะ ก็เป็นอาหารมื้อพิเศษทำให้พระพุทธเจ้าเข้าถึงขันธปรินิพพาน ข้อที่สามสิบทรงเข้าสมาบัติสองล้านสี่แสนสมาบัติแล้วจึงปรินิพพานนะก็เพื่อจะเป็นการปรินิพพานแบบองค์ศาสดาพระพุทธเจ้าของเรานี้อยู่ก็อยู่แบบศาสดานอนก็นอนแบบสีหไสยาสน์นะ อยู่อยู่นอนแบบศาสดาเดินก็เดินแบบศาสดาแสดงธรรมก็แสดงธรรมด้วยความรอบรู้ชัดเจนแบบศาสดาทีนี้เมื่อถึงคราวปรินิพพานก็คงจะ แบบว่าไม่ใช่นอนตายไปเลยแบบนั้นก็จะเหมือนคนธรรมดาเกินไปก็ต้องปรินิพพานแบบศาสดาเอกของโลกก็คือไม่มีใครทำได้นอกจากพระพุทธเจ้าด้วยกันนั่นเอง ฉะนั้นก่อนปรินิพพานพระองค์ก็ทรงเข้าสมาบัตินะขึ้นขึ้นลงลงถ้านับตามนี้ท่านว่า สองล้านสี่แสนสมาบัติก็เพราะว่าจิตนั้นรวดเร็วมากถ้ายังเข้าสมาบัติอยู่ก็คือยังไม่ปรินิพพาน ผู้ที่คอยตรวจสอบดูว่าปรินิพพานหรือยังก็คือท่านพระอนุรุทธะถ้าจิตยังอยู่ในสมาบัติก็คือยังไม่ปรินิพพาน นะพระองค์ก็เข้าเข้าขึ้นลงขึ้นลง จนถึงเวลาจะปรินิพพานก็ต้องออกจากฌานมาแล้วก็ค่อยปรินิพพาน นะท่านว่านับสมาบัติได้ สองล้านสี่แสนสมาบัติแล้วจึงปรินิพพานก็ถือว่าเป็นการปรินิพพานของยอดศาสดาหรือว่าเป็นศาสดาเอกของโลกนะเรียกว่า แม้ปรินิพพานก็ไม่ได้ปรินิพพานหรือว่าไม่ได้ เสียชีวิตแบบคนธรรมดาแบบศาสดานะอันนี้ทุกอย่างอาการทุกอย่างตั้งแต่ ตรัสรู้แสดงธรรมจนถึงปรินิพพานก็เป็นอาการของศาสดาที่สมบูรณ์แบบนั่นเองอย่างนี้นะครับทำนองนี้ นี่ก็คือ ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ท่านพระอรรถกถาจารย์รวบรวมไว้มีสามสิบประการนะครับนะเอาละ บรรยายวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ